คุณปู่ไพวงษ์โพสต์ภาพคู่น้องปีใหม่ เขียนแคปชั่นน่ารักอ่านแล้วอบอุ่นหัวใจ สัมผัสได้ถึงความรักและก็ความห่วงใยจริงๆค่ะสำหรับคู่ปู่หลาน คุณปู่ไพวงษ์กับหลานสาวสุดที่รักอย่างน้องปีใหม่ ลูกสาวแอฟ ทักษอรกับสงกรานต์ เตชะณรงค์ที่มีมาให้เห็นตั้งแต่ไหนแต่ไร โดยล่าสุดคุณปู่ไพวงษ์นั้นก็ได้โพสต์ภาพคู่กับน้องปีใหม่ ย้อนไปในวันที่ไปร่วมงานไว้อาลัยคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ คุณพ่อของแอฟ ทักษอร พร้อมกับแคปชั่นน่ารักน่ารักที่อ่านแล้วอบอุ่นหัวใจมากว่า คุณตาเป็นทางช้างเผือกอยู่บนฟ้า ปู่จะเป็นแท็กซี่ให้ปีใหม่อยู่ตรงนี้ สบายสบาย ช่างเป็นโมเมนต์ที่ดีต่อใจจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับโมเมนต์นี้ จนแม่แอฟนั้นต้องเข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า ขอบพระคุณค่ะคุณปู่ ด้วยรักและเคารพค่ะ ซึ่งงานเนี้ยก็ทำเอาชาวเน็ตนั้นต่างพากันชื่นชมคุณปู่กับความน่ารักที่มีให้กับน้องปีใหม่อาทิ ชอบแคปชั่นคุณปู่ค่ะ น่ารัก คุณปู่รักและห่วงใยปีใหม่เสมอ หลานคนโตที่น่ารักน่าเอ็นดูค่ะ คุณปู่น่ารักที่สุด น้องปีใหม่พิงคุณปู่แบบรักมาก แคปชั่นคุณปู่เลิศที่สุด น่ารักอบอุ่นหัวใจแทนเลยค่ะ ความรักความห่วงใยที่มีต่อหลานสาว เอ็นดูแคปชั่นปู่ คุณปู่กับคุณหลานน่ารักมากเลยค่ะ น้องปีใหม่ก็เหมือนคุณพ่อมาก สำเนาถูกต้องตรงเป๊ะ น่ารักจังเลยค่ะคุณปู่ อบอุ่นหัวใจจังเลยค่ะ คุณปู่น่ารักมากๆค่ะ คุณปู่รักปีใหม่มากๆ ชื่นชมแคปชั่นคุณปู่ คุณปู่น่ารักน่านับถือเป็นที่เคารพยกย่องของ FC มากๆค่ะ สัมผัสได้ถึงความรักที่คุณปู่มีให้กับน้องปีใหม่จริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ